สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรศศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้พามาดูทางไปร้านผมอีกแล้ว ตอนนี้ผมวิ่งอยู่สาย7นะครับอยู่ ถนนอะไรเขาเรียกอะไรนะ คู่ขนานอะ ไม่ได้วิ่งข้างในมอเตอร์เวย์นะถึงวิ่งมามันก็ต้องออกมาตรงนี้แหละ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเลียบมอเตอร์เวย์ ใกล้ถึงร้านผมแล้ว ตรงมานะครับเราจะเจอ ปั๊มปตท.นะด้านหน้าแต่แถวเนี้ยละแวกตรงเนี้ยกลางคืนชอบมีด่านนะครับ ด่านเป่า ประจำ ระวังมาให้ดี ใครที่กินมาก็อย่าจริงๆนะแต่ผมว่ามีแล้วก็ดีแหละด่านอ่ะ จะได้กองคนบ้างนะบางทีกินกันแล้วก็ขับรถมันอันตรายอะนะ อันตรายตัวเองไม่เท่าไหร่อันตรายคนอื่นด้วย ช่วงเช้ารถเยอะครับ ส่วนมากผมก็จะวิ่งขวามาก่อน พอเลยปั๊มมาแล้วอ่ะเข้าแถวแถวไทยวัสดุเนี่ยผมก็จะเริ่มตีออกซ้ายแล้ว เพราะว่าเราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายที่แยกไฟแดงนะครับ บางทีถ้าผมมาถึงแล้วผมได้ไฟเขียวเลยบางทีผมก็ตรงนะผมก็ไม่เลี้ยวแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาเลี้ยวซ้ายไป เนี่ยมาถึงปุ๊บผมก็จะชิดซ้ายแถวเนี้ย เนี่ยแถวหน้าไทยวัสดุเนี่ย ปั๊มเอสโซด้านซ้ายนะครับเขามี car care นะ ล้างแบบล้างเครื่องอัตโนมัตินะข้างหน้าสังเกตดูครับไฟแดง แล้วเราจะรอแล้วผมก็จะเล็งนะถ้าเกิดว่ามันมีรถติดเลี้ยวซ้ายนะผมก็จะเลี้ยวเข้าตามรถกระบะคันหน้าไปเงี้ยเห็นไหมข้างหน้ามันมีรถติดรอเลี้ยวซ้ายอยู่เห็นไหมครับมีรถติดอยู่ผมก็จะเลี้ยวตรงนี้ก่อนเลย ปึ๊บ เนี่ยครับ แล้วเราก็มาเลี้ยวขวาตรงนี้ หลบไฟแดงนะครับเพราะว่าไฟเพิ่งแดงน่ะรออีกพักนึงอ่ะ แล้วก็มารอเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าข้างหน้าติดใช่ไหมออกซ้ายนี่เลย ข้างหน้ารถรอเลี้ยวอยู่ เห็นไหม รถรอเลี้ยวอยู่เห็นไหมครับเราก็หลบซ้ายมานี่เลย ชึบ นี่ แต่ว่าถนนไม่ค่อยดีครับ โอเคอยู่ หลุมมันเยอะไปหน่อย ฮึบ เนี่ย เราออกมาพร้อมเขาเลยเนี่ย คันเมื่อกี้ที่เรารออยู่เนี่ยแซงหลังขวามาแล้ว เห็นไหมเนี่ยคันหน้าขวาเนี่ย เมื่อกี้คันเมื่อกี้ที่รอไฟอะนะไอ้รอเลี้ยวซ้ายนะ ตรงมาเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเนี่ย เห็นตรงรถออกไหม เนี่ยรถคันแดงออกเนี่ย เขาจะ ไปทะลุไอ้นี่ได้ ตรงนี้จะไปทะลุซอยเจปาร์คศรีราชาได้ เข้าตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่เข้าผมจะเข้าซอยนู้น ผมเรียกซอยละไอซอยเล้าหมู สังเกตนะครับซ้ายมือเขาจะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เห็นไหม ซ้ายมือเขาจะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยครับขวามือตามคันหน้าไปเลย วันนั้นเคยมีทีหนึ่งรถแม่งพุ่งเข้าไปในร้าน พุ่งเข้าไปในเซเว่นผมเห็นอยู่ทีหนึ่ง นี่ครับเลี้ยวขวาไป ตามเข้าไป นี่ครับแล้วเราก็ตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะไปทะลุ ฝั่งนู้น ถามผมว่าเส้นนี้ใกล้สุดแต่เมียผมมาชอบให้วิ่งข้างนอก วิ่งยาวๆแต่ผมว่าเส้นนี้ใกล้กว่า มีศูนย์ฝึกสุนัขเคนายด้วยนะ อะไรไม่รู้ดังไปหมดรถ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เนี่ยครับเขาก็จะมาทะลุ เขาเรียกซอยฝั่งผมเขาเรียกนาพร้าวแหละ ตรงเมื่อกี้ที่เราเลี้ยวเข้ามาเรียกหนองยายบู ถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายครับระวังให้ดีนะข้างหน้ารถ6เลนนะ นี่ครับเหมือนเดิมมาทะลุซอยตรงนี้เห็นไหมข้างหน้าก็มีปั๊มเชลนะครับ ปั๊มที่ยังสร้างไม่เสร็จนะ ตอนนี้วันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยเดือนพฤษภานะครับกลางเดือนแล้วปั๊มก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ นี่ ต่อไปก็ง่ายครับอ๋ออยู่เยื้องๆปั๊มเชลครับพอเลยปั๊มเชลมาปุ๊บร้านเราอยู่ซ้ายมือ ด้านหน้านะครับเห็นไหมมี3ดอจอดอยู่เห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปจอดรถหลังบ้าน ชึบ ว่าหน้าบ้านมันรถมันเยอะครับมันจอดแล้วมันเยอะมันก็รกหน้าบ้านเนาะประมาณนี้นะครับเส้นทางมาร้านนะเดี๋ยวผมจะพาไปหลายๆทาง วันไหนผ่านเส้นไหนนึกได้เดี๋ยวจะถ่ายให้นะครับ เพราะว่าพูดตรงๆเลยเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนจำไม่ได้ละ มีพี่ลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอก อยู่แถวๆผมเนี่ยอยู่บ้านอยู่แถวนี้เองเนี่ยไม่รู้ว่าร้านช่างอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกหน้าบ้านผมอะถนนมันเป็นถนน6เลนนะครับรถมันวิ่งกันเร็ว ถ้าไม่ทันสังเกตคุณจะไม่รู้เลยว่าร้านผมอยู่ตรงนี้นะ โอเคขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับไปแล้วครับไปเปิดร้านก่อนครับสวัสดีครับ